ถ้ามีคนให้ของฟรี คุณจะเอาไหม
เรื่องแจกของฟรีเหรอคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
มันยากอะเอาจริงๆของฟรีไม่มีในโลกอะครับ
มีคนจะให้ของผมเหรอครับแพงด้วยเหรอบ้าแล้วไม่มีใครเขาจะให้กันฟรี
ไม่เชื่อค่ะ iPhone เนี่ยยิ่งเป็น ห้า เอส ยิ่งแพงใหญ่เลยค่ะ คงไม่มีใครจะมาให้เราหรอกค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่จริงมั้ง
แจกฟรีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม The Guest Yes or No
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
Oh my god!
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารากับกูรูสุดฮอตทั้ง หก ท่านนะคะ ท่านแรกคุณกิฟต์ทีวีพูลโปรดิวเซอร์รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะคุณปิญโยคุณปิญโยรู้ธรรมนะคะผอสานี LOCA ค่ะ พี่เลนแฉดาราค่ะ พี่เต้าทีวีพูลหมอกฤษคอนเฟิร์มนะคะ และแน่นอนเจ้าของอาณาจักรทีวีพูลของเราบอสติ๋มพันธิพาสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์ของเราคุณอ้ำพัชราภาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ มีกระแสข่าวว่าถูกถอดออกจากพรีเซนเตอร์นะคะ ยาสระผมยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งโดยมีน้องมินพิชยาแล้วก็ปุ๊กลุกมาเสียบแทนนั่นเองนะคะ หลายคนก็มีหลายกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะ ว่าอ้ำอายุเยอะมากไปหรือเปล่า แก่ไปไหมเรื่องมากหรือเปล่า หรือว่าค่าตัวแพงจน เอ่อเขาไม่สามารถที่จะจ้างเธอได้อีกแล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกทุกคนที่คลุกคลีรู้จักคุณอ้ำเป็นจุดแบบ
พี่เลนสนิทค่ะ
พูดไม่ออกเลย
ว่าจะแฉว่าจะแฉ
ค่ะ
ไม่ก็คือว่าจริงๆแล้ว
ถามเฮเลนก็มีแต่เรื่องดีไม่มีเรื่องร้าย
คืออย่างนี้พี่ติ๋มก็คือถามแล้วก็คือถามถามกับทางทางบริษัทด้วยเพราะว่ามีคนทำงานในบริษัทก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย
อ่ะแต่คุณเฮเลนเอาไว้ก่อนนะคะ
เบรกหน้าเบรกหน้า
เราพักเบรกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุยกันต่อค่ะ พักแป๊บนึงค่ะ
ไม่ได้ถอดค่ะคือจริงๆแล้วไม่ไม่ต่อสัญญากันเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสมมุติว่าคือลูกค้าจะขอลดราคาแต่อ้ำจะขอขึ้นราคา
ราคาประมาณนี้
บอกได้ไหมคะ
ราคาตอบไม่ได้เพราะว่าเรื่องราคาไม่รู้
เดี๋ยวภาษีมาเหรอคะ
ลดมาเหลือสองล้าน
ไม่ใช่ สมมุติว่า
ห้าล้านห้าล้าน
ห้าล้านแล้วอ้ำจะขอขึ้นเป็นหกแต่ลูกค้าจะขอสี่
อ่ามัน
ก็เลยไม่เจอกันไง
Oh my god!
Oh my god!
ถ้าเราจะพูดถึงสาวซุปตาสุดเซ็กซี่ที่ฮอตตลอดเวลาของวงการบันเทิงเนี่ยคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสาวอ้ำพัชราภาไชยเชื้อ นางเอกชื่อดังที่มีค่าตัวแพงที่สุด แฟนคลับมากมาย จบจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งสาวอ้ำเข้าวงการด้วยการประกวดสาวแฮกจากนั้นก็มีงานในวงการมาเรื่อยๆจนได้มาเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดและมีละครเรื่องแรกคือมณีเนื้อแท้แต่ละครเรื่องที่ทำให้ทุกคนเริ่มรู้จักสาวอ้ำอย่างจริงจังก็คือเรื่องแม่นาคคมพยาบาทและโซ่เสน่หาจากนั้นสาวอ้ำก็กลายเป็นสาวฮอตและเป็นเบอร์หนึ่งของช่องที่สามารถเล่นได้ทุกบทบาททั้งนางเอกนางร้ายรวมทั้งงานอีเวนต์ละครและพรีเซนเตอร์มากมายจนกลายเป็นนักแสดงที่มีค่าตัวสูงสุดในวงการบันเทิงสาวอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้ามากมายแต่ล่าสุดมีกระแสข่าวเมาส์มาว่าถูกถอดออกจากพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งเพราะเรื่องเยอะเรื่องมากจนต้องให้ดารารุ่นน้องร่วมช่องอย่างมินกับปุ๊กลุกมาเสียบแทนสรุปเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงอย่างไรเราต้องไปฟังกันละครับ
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ กับกระทู้ของเราวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอของเราได้ที่ สี่ ห้า หก ศูนย์ สาม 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 ครั้งละ สาม บาทค่ะ คุณคิดว่าคุณอ้ำพัชราภาเรื่องเยอะจนถูกถอดจากพรีเซนเตอร์ดังกล่าวหรือไม่นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาได้เลยค่ะ
Oh my god.
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความส่งมาที่ สี่ ห้า หก ศูนย์ สาม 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 ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by ที วี Pool จำนวนหนึ่งรางวัลท้ายรายการ
เอาละค่ะกูรูทั้งหกท่านน่ะท่านแรกค้างจากเบรกที่แล้วคุณเฮเลนเลยค่ะ
ค่ะ
ถูกถอดจริงไหมคะ
ไม่ได้ถอดค่ะเพราะจริงๆแล้วไม่ไม่ต่อสัญญากันเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสมมติว่าคือลูกค้าจะขอลดราคาแต่อ้ำจะขอขึ้นราคา
ราคา
ประมาณนี้
บอกได้ไหมคะ
ราคาตอบไม่ได้เพราะว่าเรื่องราคาไม่รู้
เดี๋ยวภาษีมาเหรอคะ
ลดมาเหลือสองล้าน
ไม่ใช่ สมมติว่า
ห้าล้านห้าล้าน
ห้าล้านแล้วอ้ำจะขอขึ้นเป็นหกแต่ลูกค้าจะขอสี่
อ่ามัน
ก็เลยไม่เจอกันไง
ต่อรองราคา
เป็นเรื่องการต่อรองราคาก็เลยไปเอาปุ๊กลุกมากับมีนพิทยาเขาขายกันมาเป็นแพ็คซึ่งราคาถูกกว่าอ้ำเยอะมาก
อ๋อแต่แต่มันก็มีกระแสเมาพี่เต๋าว่ามันเหมือนแบบตบหน้าโดนตบหน้าเบาๆอ่ะรุ่นน้องมาเสียบแทนอะไรเงี้ย
คือการพรีเซนเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับการเปลี่ยนพรีเซนเตอร์นะฮะแล้วก็แต่ว่าทีเนี้ยมันก็ไปพลาดอีกอันหนึ่งตรงที่ว่าตอนที่คุณเฮเลนอยู่ต่างประเทศคือคุณเอสุภชัยเนี่ยไปให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปให้สัมภาษณ์บอกว่าที่แบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้คือไปอีกเรื่องเลยอ่ะไปอีกเรื่องเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่
ให้สัมภาษณ์ว่าไงอ่ะพี่เต๋าอ่ะ
แต่อ้ำก็มาสัมภาษณ์ก็อ้ำก็สัมภาษณ์
แต่อ้ำอ้ำมาสัมภาษณ์ เราเชื่ออ้ำนะแต่ตอนพี่เอพูดเราไม่ค่อยเชื่อ
พี่เอพูดว่าไงอ่ะพี่เต๋า
โลกสวยใช่ไหม
ใช่พูดโลกสวย
เอสุภาชัยว่าไงบ้างคะ
โอ้ไม่มีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้พอดีได้ตัวใหม่เขานี่
ต้อง
อย่างงู้นอย่างนี้
ต้องทองแดงด้วย
ทองแดงอ๋อเอสุภาชัยก็อยู่นครก็ต้องทองแดงเลยเออนั่นแหละเขาก็พูดเป็นแบบโลกสวยไงแต่พออ้ำพูดปุ๊บก็คือเคลียร์เลย
ค่ะว่า
ต่อแล้วหนูลดไม่ได้หนูขอเพิ่มเขาไม่ให้โอเคจบเข้าใจ
ตัวอื่นให้มากกว่า
ถามพี่
อ้ำอ้ำก็ยังบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคือเขากับบริษัทเนี่ยเขารักกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรก็ยังโทรคุยกับพี่ผู้บริหารทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือไว้จังหวะเหมาะก็กลับมาเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสินค้าตัวนี้เขาใช้พรีเซนเตอร์หลายคนมีแพนเค้กก็มี
ใช่
แล้วแต่ product project ไหนไปเรื่อยๆไป
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวนี้ขนาด packaging เขายังเปลี่ยนบ่อยเลยพรีเซนเตอร์จะไม่เปลี่ยน
ถามพี่วิดีโอดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานราคาของการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็อายุการใช้งานค่ะบางคนก็เมาส์มอยบอกว่าแก่แล้วคงถูกโละไปแหละปกติอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ก็ไม่นะฮะผมว่าคือการตลาดนี่ต้องมีการสำรวจความนิยมถูกไหมครับว่าคนนี้ขึ้นหรือลงก็แล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นคือจริงๆคือคนคือคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็สามารถสักวันหนึ่งก็ลงไปณวันหนึ่งขึ้นมาอีกก็ก็มาได้อีกนะฮะก็มีหลายคนที่ยังคาอยู่หายไปแล้วขึ้นมาอีกก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือแปลว่ามาตรฐานอยู่ที่การตลาดจริงๆคืออยู่ที่ผู้บริโภคยังให้ความนิยมกับดาราคนนี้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 ก็ดึงเข้ามาแล้วเขาก็เป็นเจ้าของเงินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะช้อปปิ้งได้นะไม่มีอะไร
หนูมีคำถามว่าจำเป็นไหมคะดารายิ่งแบบซูเปอร์สตาร์แล้วค่าตัวมันยิ่งแก่ยิ่งแพงอ่ะพี่
ยิ่งแก่ยิ่งแพง
เด็กจะถูกกว่า
มันก็อยู่ที่ความนิยมนะ
วัดที่ความนิยมมากกว่า
แก่แล้วก็ไม่มีความนิยมมันก็ไปกันใหญ่นะฮะคือถ้ายิ่งแก่ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งมันนะอย่างสมมติแบบป๋านะป๋าเบิร์ดอะยิ่งแก่ยิ่งมันก็ยิ่งเพลินมันยิ่งไปกันใหญ่ราคามันยิ่ง up up แล้วก็ทำงานน้อยลงแต่เงินมากกว่าเดิมนี่เป็นหลักการของพี่เบิร์ดเท่าที่ทราบมาตอนแรกๆตอนเด็กๆพี่เบิร์ดทำงานเยอะได้เงินน้อยโตขึ้นทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะขึ้นก็เป็นเรื่องแบบนี้
ถามหมอกฤษดีกว่าค่ะซูเปอร์สตาร์ของเราคุณอ้ำพัชราภานี่บางคนก็เมาส์บอกว่าเอ้ยดวงตกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืมผมมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยดวงเธอเนี่ยอยู่ในขาทรงนะคือเธอก็อยู่ในระดับนี้มา
ค่ะ
นานพอสมควรแล้วนะฮะคือพูดตรงๆว่าจริงๆดวงอ้ำเนี่ยเป็นคนดวงดีนะคือเธอมีโง่เฮงที่ดีนะพี่ติ๋มไม่ว่าจะเป็นหน้าผากไม่ว่าจะเป็นใช่ครับหน้าผากโหนกมากนะฮะจมูกเนี่ย
จมูกทำจมูกทำ
อ่ารู้ฮะรู้ฮะรู้ฮะไม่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 พี่ติ๋มคือนี่ผมหยุดก่อนแต่คือทำเนี่ยถึงถึงจะทำแต่ทำออกมาได้สวยนะฮะแล้วเขาบอกว่าล่อง เขาบอกร่องของความสบายเขาเรียกร่องหญิงตรง
ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างลึกนะครับเพราะงั้นเนี่ยลักษณะเนี้ยแก่ไปไม่ลำบากแก่ไปนี่ไม่มีนักออกทีวีลำบากแบบช่วยเหลืออะไรอะไรเงี้ยคงไม่มีนะครับแน่นอนแน่นอนนี่แน่นอน
มีเป็นร้อยร้อยล้าน
เอ้าพี่ติ๋มคนเราไม่แน่นะ
โง่เฮงมินบ้างมินมินกับปุ๊กลุกเมื่อสักครู่น้องมิน
เอ่อถ้าโง่เฮงปุ๊กลุกกับโง่เฮงมินเนี่ยโง่เฮงมินจะดีกว่า นะครับเพราะงั้นความดังเนี่ยมินจะดังกว่าปุ๊กลุกแน่นอนถ้าถ้าเทียบจากลักษณะของหน้าตาแล้วก็ดวงชะตานะครับก็เรียกว่าฟ้าเนี่ยกำหนดส่งมาเนี่ยนะฮะก็มินเนี่ยจะมีเงินมีทองมี ชื่อเสียงนะมากกว่าผมบอกงี้ดวงอ้ำเนี่ยไม่ตก
ไม่ตกแน่นอน
แล้วลักษณะของอ้ำเนี่ยเป็นดวงที่ stay stay กันไปเรื่อยๆ stay นะครับคืออยู่เงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ยังอยู่ได้อีกหลายปีนะครับอันนี้ confirm
อ่าถามพี่ติ๋มดีกว่าค่ะมีคนเมาส์เช่นเดียวกันค่ะว่าคุณอ้ำเนี่ยเรื่องเยอะก็เลยโดนปลดเท่าที่พี่ติ๋มรู้จักมาคุณอ้ำพัชราเป็นไงบ้างคะ
ความเป็นซูเปอร์สตาร์เขาแน่นอนเขาต้องเรื่องแยะเรื่องจะมาถือสินค้าเรื่องจะอะไรที่มันเกินมันขอบเขตอันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาก็เรียนรู้เขาเขาอยู่ในวงการนานมาแล้วแต่คำคำที่ว่าอ้ำจะอยู่ในวงการนานเนี่ยอ้ำที่เขาเป็นคนที่เชื่อถือเรื่องเรื่องไสยศาสตร์
มูเตลูอะไรเงี้ยป่ะคะ
ครูดังนั้นเนี่ยเขาจะมีวิธีการของเขาอะที่จะทำให้เขาอย่างน้อยเนี่ยเขาอาจจะไม่พุ่งกระฉูดเหมือนสมัยที่ปีที่เขาแรงมากๆนะคะแต่ว่าเขาจะไม่ตกล่วงลงไปเพราะเขาเชื่อเรื่องธรรมะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์จะให้เขาไปทำพิธีอะไรเนี่ยอ้ำเต็มที่นะเต็มที่เลย
ที่ที่มีข่าวหน้าหน้าทองอะไรเงี้ย
ทำหมด เขาทำหมดเขาเขาเขาเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้พี่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งลึกลับอย่างน้อยนี่ถึงแม้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะอย่างทำทำให้เขาฮึกเหิมนะ
เป็นกำลังใจ
เขามั่นใจแล้วเขาก็จะลุยของเขาเต็มที่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางจะห่อเหี่ยวอยู่กับบ้านไปซุกอยู่ตรงซอกมุมอะไรเงี้ยจะไม่มีเกิดขึ้นกับอ้ำพัชราภา
ดังนั้นฮอตแน่นอนแล้วก็เรื่องเยอะก็ตามอัตภาพเขา
ไม่ฮะแต่คือเรื่องนี้จริงผมพูดเสริมนิดนึงนะฮะพี่ติ๋มครับคือเชื่อไหมฮะมันเคยมีคนเศรษฐีนะเจ้าสัวหลายคนเคยพูดกับผมก็บอกว่า คนอ่าคนรวยเชื่อดวงนะแต่คนจนเชื่อตัวเอง เรื่องนี้เรื่องจริงอ่ะอ่ะพี่ติ๋มง่ายๆพี่ติ๋มอยู่แวดวงคนมีเงินระดับพันล้านหมื่นล้านถามหน่อยมีใครบ้างไม่ดูดวงและมีใครบ้างที่ไม่เชื่อดวงไม่มี
ใช่คงจุ้ย
เชื่อดวงทุกคน
ทุกคนเลย
เอาง่ายๆเลยนะฮะในชีวิตผมเนี่ย แปลกอย่างหนึ่ง
คนนี้คนนี้
นะฮะ
คนนี้
อันนี้
ยังยังลอยตัวไม่ได้
นี่นี่นี่คือได้ผมบอกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
คือผมเนี่ยเคยผ่านดวงคนมาเยอะ
ครับ
ผมกล้าพูดเลยว่าคนที่บอกว่าการดูดวงไร้สาระเนี่ย
ครับ
ผมเจอนะฮะส่วนใหญ่ รายได้เดือนหนึ่งจะไม่เกิน
แอคเนอร์ไหนแอคเนอร์
ชีวิตก็ต้องกระเด้งตลอด
เชื่อตัวเองฮะเชื่อตัวเอง
อันนี้คือชีวิตเนี่ย เดือน
ตลอด
เดือนหนึ่งเนี่ยจะมีรายได้ไม่เคยเกินแสนแต่เป็นคนที่แปลกมากผมเนี่ยพบเจอคนที่มีรายได้เดือนหนึ่งหลักล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ยเชื่อไหมฮะกินข้าวเนี่ย ยังต้องดูชื่อร้านเลยว่าชื่อร้านเหมาะสมกับที่ไปกินหรือเปล่าเฮงไหมฮะไหมประตูซ้ายมือไหม จะเดินนะฮะ ต้อง จะลงจากรถอะให้คนเปิดอะ
เก้า
เวลา
เลขเก้าหรือเปล่าเท้าซ้ายมังกรวันนี้ซ้ายมงคลขวาไม่มงคล อยู่นั่งอยู่ชั้นนะโทษนะตึกนะฮะตึกต้องเป็นตึกชั้นต้องเป็นมงคล
อันนี้พี่ confirm นะพี่เจอมาแล้วอย่างเงี้ย
ชั้นต้องเป็นมงคลเวลาจะออกไปคุยกับใครนะฮะ บางทีเนี่ยจะสังเกตพวกเจ้าสัวบางทีไปเร็วก่อนเวลา ไปเร็วไปเร็วก่อนเวลาแบบน่าตกใจคือนัดกันสิบโมงแปดโมงไปนั่งแล้วฮะหรือบางทีก็นัดไว้บ่ายสองไปนู่นเลยห้าโมงเย็นก็มีเพราะเขาดูเลิกดูยามตลอดเวลานี่คือผมบอกเลยผมเป็นหมอดูเองนะฮะผมเจอบรรดาเจ้าสัวที่มีเงินระดับพันล้านหมื่นล้านเนี่ย บ้าดวงยิ่งกว่าผมอีกแล้วที่สำคัญคนที่ดูดวงเก่งนะฮะที่สุดในเก่งๆระดับต้นในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเจ้าสัวนะ
โอ้นะคะ
เขาศึกษา
เจ้าสัวทุกคนเนี่ยที่รวยในเมืองไทยเนี่ยเป็นหมอดูนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้แต่ผมพูดให้ฟังผมเนี่ยผมเชื่อพี่ติ๋มอยู่ในว่าผมเนี่ยพี่ติ๋มก็รู้ว่าจริงไม่จริง
นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณอ้ำก็
โอ้
ตอนทำนมนี่ได้ดูดวง
ไม่ดู เกี่ยว
ผ่าข้างไหนก่อน
ไม่ค่ะย้อนกลับมาที่คุณอ้ำดีกว่าค่ะพี่กิฟคุณกิฟขามีข่าวเหมือนกันว่าคุณอ้ำเนี่ยไปฉีดสเต็มเซลล์ให้หน้าเด็กลงอ๋อจริงไหมคะ
ทำหนูว่าไม่ใช่พี่อ้ำหรอกหลายๆคนเนี่ยเขาก็ทำในวงการนี้พี่บุ๋มปนัดดาอะไรเงี้ยพี่จิ๊กนวรัตน์อะไรเงี้ยค่ะ
พี่เอพี่เอ
พี่เอก็ทำ
พี่เอคนแรกเลยพี่เอเป็นคนพาทุกคนไป ไม่ใช่คือคือฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยมันเรื่องเรื่องแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าคนที่ป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ไปก่อน
รักษา
ฟื้นฟูร่างกาย
ร่างกายสุขภาพ
ดังนั้นก็น่าจะไปฉีดจริง
เพื่อ
หนูว่าน่าจะ
ด้วย
น่าจะฉีดแล้วค่ะเพราะว่าหลายๆคนฉีดแล้วดี
คือคือคือถูกหลอกไปทีละ ไม่สำเร็จแล้วไม่อดทนอย่างนั้น
เห็นมันบอกแพงมากเลย
เป็นล้าน
แพงใช่ไหมคะ
ก็เข็มละหกแสนน่ะแล้วสองปีต้องฉีดครั้งบางคนก็ปีหนึ่งฉีดครั้ง
ล้านกว่าบาท
แล้วก็ต้องรักษาแบบอยู่ในกฎระเบียบเขาเรื่องอาหารเรื่องอะไรจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่ฉีดได้แล้วก็ต้องไปเอาไม่ลกแกะก็ก็ลก
คน
คนเนี่ยซึ่งมันผิดน่ะ
พี่ติ๋ม
ไม่เอาพี่กลัวบาป
อย่างพี่หนิงปณิตาอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดท้องมีลูกอะไรเงี้ยให้เก็บลกลูกไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวมาฉีดตัวเราได้ตัวแม่ได้ค่ะเป็นเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ย
แล้วแล้วคือมันสวยจริงไหมคุณเธออันอยากรู้
ก็ไม่รู้สิก็เห็น
โอ้หนูก็ไม่เคยฉีดเดี๋ยวพี่พี่เอฉีดเป็นไงบ้างพี่เอ
พี่เอฉีดมาเหมือนเดิมไหมพี่เอสวยขึ้นจะกระดี
แพงมากอะค่ะ
อ่ะก็เป็นความรู้แล้วกันคุณผู้ชม
Oh my god!
Oh my god!
เป็นไงล่ะครับ รู้จริงยิ่งกว่าก็พี่เฮเลน สาวสวยที่สนิทกับสาวอ้ำเนี่ย ยืนยันข้อมูลชัดเจนขนาดเนี้ย เคลียร์ไหมเหล่าแมงเมา
ย้อนกลับมาที่คุณอ้ำพัชราภาดีกว่า หลังจากที่มีการแบบเอ่อเปลี่ยนพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ค่ะ ก็มีกระแสข่าวว่าแฟนคลับคุณอ้ำก็ไม่ค่อยปลื้มมีนกับปุ๊กลุกเช่นเดียวกันนะคะ พี่เลนว่าไงบ้างคะ
ไม่เกี่ยวหรอก คือจริง ๆ แล้วมันก็คือเหตุผลที่อย่างที่พูด
แฟนคลับอะไม่ได้ปลื้มแต่คนที่ไม่ชอบคือเฮเลน
ชอบเรื่องอะไร
มาแซวเล่น
บ้าเหรอเขาไม่ได้มาแย่งเจมส์จิฉันนะสาว
ย้อนไป
ฉันก็ไม่เคยด่าเขานะ
พี่เฮเลนจริงไหมหนูอยากรู้เขาบอกว่าเนี่ยปุ๊กลุกกับมินพิชยาเนี่ยพี่เอพาไปเสียบแทนพี่อ้ำนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเพราะว่าพี่เอไม่ได้ทำงานกับปุ๊กลุกกับมีนด้วย
เอเอเหยียบสองขาเหรอ
ไม่มีทางไม่มีทางอันนี้ไม่ใช่แล้วก็
เป็นพี่เหมียวใช่ไหมคะ
แฟนคลับเออพี่เหมียวแม่พี่เหมียวพี่เหมียวกับมีนเขาตีกัน
เออเออ
เขาตีกัน
ผู้จัดการดารา
เขา fighting กันอยู่นะเขา fighting กันอยู่นะเขาด่ากันโลกแตกเลย
โอ้โหย้อนกลับมาพี่เอก่อน
พี่เอก่อน
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยพี่เอไม่ได้เกี่ยวกันตัวนี้เพราะว่าอย่าลืมสิบริษัทนั้นกับพี่เอเขาทะเลาะกันอยู่เขาจะพี่เอจะไปเอาไปเสียบได้ยังไงมันคดีณเดชน์แล้ว
อ๋อ
ถูกปะล่ะเขาโกรธกันอยู่แต่ว่าอ้ำก็พยายามจะสานสัมพันธ์ให้ทั้งคู่ดีกันแต่ก็ยังไม่ได้ดีกันนะ
นะคะสรุปก็ไม่จริงใช่ไหม
เพราะว่ามีนเนี่ยเขาไม่เขาเขามีนเนี่ยเขาสาบเขาเดินเข้าไปที่บริษัทเองเพราะว่าเขาถ่ายบริษัทเนี้ยมาหลายตัวแล้วแล้วเขาก็เลยดึงเพื่อนสาวคือปุ๊กลุกไปถ่ายด้วยซึ่งปุ๊กลุกเนี่ยปุ๊กลุกเนี่ยค่าตัวไม่ถึงล้านที่ซื้อที่ทราบมา
จากงานชิ้นนี้
ใช่
อืมค่ะถามพี่เต๋าดีกว่าค่ะคุณอ้ำพัชราภาคิดเห็นยังไงกับคุณอ้ำที่ค่าตัวเพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆก็มันก็เพิ่มเป็นบางสินค้าบางสินค้าเขาก็ไม่สู้เขาก็ไม่เอาอ่ะ
แต่ว่าแต่ที่ผ่านมาเขาสู้เยอะนะ
เขาก็สู้เยอะ
คือคือต้องเข้าใจนะว่าอ้ำเนี่ยคือคนตามไอจีอ้ำเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยมากกว่าแทบจะเอจีสองล้านกว่าแล้ว
ใช่
ซึ่งมันมันเป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่าอ้ำดังจริง
แต่เธอเข้าใจไหมว่าด้วยเศรษฐกิจสมัยนี้เศรษฐกิจสมัยนี้มันไม่ได้บูมบูมเหมือนเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนไงเข้าใจไหมทีนี้เนี่ยสินค้าเขาคงจะไม่ได้มีเงินหรือกำลังที่จะไปจ้างได้มากขนาดนั้นและถ้าเกิดสมมติว่าอ้ำอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอ้ำไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยคุยกันใหม่แล้วเอาคนอื่นที่เป็นรองอ้ำขึ้นมาหรือกำลังจะเป็นตัวตายตัวแทนอ้ำขึ้นมาเนี่ยจะดีกว่าไหม
น้องมีนเหรอ
อะไรนะ
น้องมีนเหรอ
หน้าเหมือนกันนะหมอเดียวกันหรือเปล่า แต่ไม่มีภาพหน้าหลุดเหมือนหน้าคล้ายหลุดแค่นั้นแหละ
แต่น้องมีนเขาไม่ได้ทำนี่เขาของจริงทั้งหน้า
อะไรนะ
หรอ
เหรอ
หรอ
ของจริงไม่ใช่เหรอก็หน้าเขาดูไม่รู้ไงก็ไม่รู้ธรรมชาติ
มีคำพูดในวงเอเจนซี่ก็บอกว่าจริงๆเลิกจ้างเลิกจ้างอ้ำก็ได้จ้างคนอื่นเป็นสองคนก็ได้อ๋อ
คืออย่างที่เฮเลนบอกมันก็ถูกอันนึงก็คือว่าอ้ำเนี่ยคนตาม ไอ จี เขาเยอะและอีกอย่างหนึ่งมันมีผลว่าเออเนี่ยอยากทุกคนก็อยากจะสวยเหมือนอ้ำ
จริงๆ
อันนี้เดี๋ยวนี้นี่พิตตี้เด็กแถวบ้านผมก็พยายามจะ
ไม่จริงๆทุกวันนี้ทุกวันนี้หน้า
อันนี้อันนี้น้องมีนนี่น้องมีน
หน้าอ้ำก็ยังเป็นพิมพ์นิยมอยู่อ่ะ
ใช่
คือต้องวัดเลยว่า อ้ำเนี่ยคือเมื่อว่าเวลาเขาจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยแฟนคลับเขาก็ล้นหลามกันแน่นไปไม่มีที่จะเดินเบียดกันอย่างเงี้ย
ถามจริงๆจ้างหรือเปล่าเนี่ย
มันจะจ้างได้ยังไงอีเต๋า
พี่เอจ้างไง
บ้าคนมาเป็นแสนจ้างคนละร้อยมันก็หมดตัวพอดีอีบ้า
อ่ะใจเย็นๆอ่ะต่อแฟนคลับเยอะ
จ้างพูดด้วยเอานี่ตีปากเลย
ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันดีฮะ
ถามพี่พิญโยดีกว่าค่ะคิดว่าด้วยสถานภาพของคุณอ้ำตอนนี้ค่ะฮอตจริงแต่ว่าอนาคตการเป็นพรีเซนเตอร์นี่จะน้อยลงด้วยไหมคะ
เป็นไปได้ครับเพราะตลาดกว้างขึ้นตัวพรีเซนเตอร์เกิดขึ้นมามากมายและอย่างที่บอกคือคือต่อให้ลงทุนไปมากมายคือสมมติสู้ราคาคุณอ้ำแต่ผลตอบแทนเท่าเดิมงั้นลงทุนน้อยกว่าดีกว่าคือคือคุมคุมต้นทุนใช่ไหมครับพี่
นะคะคิดทาง marketing นะคะ
ครับผม
สรุปกับพี่ติ๋มดีกว่าค่ะคุณอ้ำพัชราภานี่เป็นไงบ้างคะอนาคต วงการบันเทิง
เขาคงไม่สามารถดังกว่านี้ได้แล้วอะด้วยอายุด้วยอะไรนะคะก็เพียงแต่ว่าเขาก็พยายามจะรักษา status คือสถานะของเขาไว้ให้ให้ได้แค่นี้ก็ถือว่าเขาเก่งมากแล้วนะการที่เขาจะยืนหยัดค่าตัวอยู่ห้าล้านอยู่เหมือนเดิมออกออกโชว์ตัวครั้งหนึ่งแสนห้าเหมือนเดิมเนี่ยนะได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะเขาก็พยายามจะรักษาอาจจะได้งานน้อยลงต่อไปนี้แต่เขาพยายามจะไม่ลดตัวเองเพื่อให้เกรดตัวเองไม่เสียเหมือนเคนธีรเดชค่าถ่ายโฆษณาแปดล้านแล้ววันนี้เคนไม่มีงานเลย
มี
น้อย
มีงานบ้าน
เมื่อก่อนนี่ปีนึงต้องเลือกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ห้าตัวเขาจะรับปีละแค่ห้าตัวถึงหกตัวแค่นั้นเองแล้วปีเรื่องละเรื่องละแปดล้านอ่ะโอ้โหทำงานอะไรนะวันเดียวได้แปดล้านเนี่ย
คือ
ถ่ายโฆษณา
ผมมองว่าเรื่องนี้ฮะมันมันเป็นเรื่อง
แล้วเขาก็ไม่ยอมลดถึงทุกวันนี้เขาก็ไม่ยอมลดนะ
ทุกวันนี้ก็เลยถ่ายภาพนิ่ง
เขาก็เลยก็ไม่มีงานเห็นไหม
จริงๆทุกอย่างมันเป็นทุกขังนิจจังหน้าตานะครับผมว่า
เป็นวัฏจักร
มีดังก็ต้องเสื่อม
คือคือมันมันมันก็อย่างที่บอกไงครับอ้ำถ้าเกิดวันหนึ่งเขาก็เมื่อวันหนึ่งเขาก็พร้อมจะแต่งงานเขาก็แต่งงานไปมีครอบครัวก็จบ
เขารวยแล้วอะฮะเขารวยแล้วอะ
รวยมาก
แฟนเขาขับอเวนทาดอร์นะฮะ
คืออะไรคะอเวนทาดอร์
ก็
รถ
ลาโบฮะ
รอรอแอมมาขออยู่นี่เมื่อไหร่แอมจะขอไม่ทราบเนี่ยอ้ำพร้อมแล้วนะแล้วเมื่อไหร่แอมจะพร้อม
อาจจะเป็นประเด็นต่อไปที่เราจะพูดคุยกันนะคะแต่ว่าที่ให้คุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาคิดเห็นอย่างไรนะคะว่าคุณอ้ำพัชราภาเรื่องเยอะจนโดนถอดพรีเซนเตอร์หรือไม่นะคะถามกูรูทั้งหกท่านนะคะย้ำประเด็นว่าคุณคิดว่าอ้ำพัชราภาเรื่องเยอะจนโดนถอดพรีเซนเตอร์ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นค่ะ
เฉลยผลโหวตจากประเด็น เอส เอ็ม เอส เมื่อวานนี้ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
เรื่องเยอะจนโดนถอดพรีเซนเตอร์
ใช่เรื่องมากอะพี่
มันแพงจนถูก
มันแพง
มันแพง
แพงอะ
แพงพรีเซนเตอร์แพงเกินไปจนเขาไม่กล้าจ้าง
ไม่ไม่เขาก็ มันก็
ไม่รู้จะโหวตยังไงนะ
ไม่ใช่คือคือตอนนี้ลูกค้าขอต่ออ้ำขอขึ้นแค่นั้นแหละจบ
ค่ะถือว่าเรื่องเยอะไหมคะเรื่อง
ไม่เยอะไม่เยอะก็คือว่าคนเรามันทำงานกันมานานมันก็อาจจะมีปรับราคาขึ้นบ้าง
เดี๋ยวเปลี่ยนได้ไหมหนูโหวตได้ไหมอาจจะเรื่องเยอะเรื่องเงินเลยทำให้โดนถอดพรีเซนเตอร์
ไม่ได้โดนถอดเพราะว่าโดนเปลี่ยน
อันนี้ก็ยืนยันอยู่สรุปก็หนึ่งต่อห้าเสียงนั่นเองนะคะวันนี้ก็ครบรถแล้วก็ได้รู้จักคุณอ้ำในแง่มุมต่างๆรวมไปถึงรู้เรื่องของค่าตัวพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะสำหรับใครหลายคนที่เคยสงสัย
คือบางบางบางสินค้าอ้ำแต่บางบางสินค้าอ้ำได้ไปถึงเจ็ดแปดก็มีแล้วนะมีมีคนจ้าง
นั่นรวมรวมอีเวนต์ด้วย
อีเวนต์ครั้งหนึ่งภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
รวมอีเวนต์ด้วยมันก็ต้องได้อะ
ค่ะเอาละค่ะพรุ่งนี้ค่ะเราจะพูดพูดคุยถึงเพื่อนคุณอ้ำค่ะซึ่งเพิ่งมีข่าวดีไปคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ไงนะคะกับการประกาศแต่งงานแล้วก็ท้องสามเดือนแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันพรุ่งนี้แน่นอนนะคะกับ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้ต้องลาไปแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับเคลียร์ชัดเจนกับประเด็นนี้สาวฮอตน่ะทำไงได้ตกเป็นข่าวได้ตลอดเวลาแต่พรุ่งนี้เรามีประเด็นเพื่อนสาวคนสนิทสาวอ้ำอย่างพี่เมย์ที่ซุ่มแต่งงานท้องสามเดือนกับพี่หนุ่มไปแล้วเรื่องนี้มีประเด็นว่าอย่างไรนี้ได้ฟังจากปากกูรูแน่นอน
เมื่อก่อนเนี่ยนะประมาณปีห้าหนึ่งห้าสองเนี่ยตอนนั้นน่ะเขาบอกเขาจะแต่งผมบอกแต่งไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยในช่วงตอนนี้ถ้าแต่งคือเขาจะไม่ใช่คู่กันเลยถ้าแต่งต้องเลิกกันนะครับแต่ผมทำนายว่าถ้าเลยปีห้าห้าไปเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่กันแต่ต้องอดทนนะฮะ
แต่ต้องอดทน
หมายถึงว่าต้องต้องบอกต้องไปบอกเมย์ให้อดทน
ต้องอดทนใช่
ไม่บอกพี่หนุ่มไม่ได้
แต่ตอนนั้นนะพี่เมย์โกรธผมหาไปบอกไม่ใช่คู่ผมบอกว่าแต่งกันเนี่ยถ้าคุณแต่งเนี่ยผมท้าเลยว่าแต่งไม่ได้แต่งไงก็ต้องเลิก
Oh my god.